เฮาและก็ทุกๆภาคที่มารวมกันอยู่ที่นี่มาให้กำลังใจกับทีมงานอรดีแบนด์แอนอรดีด้วยกันแล้วกันนะคะกับงานนมัสการองค์พระสมุทรเจดีย์หน้าศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการนะคะวันนี้กราบขอบพระคุณสำหรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วก็ขอบคุณคุณธนาพรโปรโมชั่นด้วยนะคะ
อ่า
ครั้งแรกที่ได้มีโอกาสมาที่นี่
ครับ ใช่แล้วก็บรรยากาศดีมากด้วย
ดีมากเลย
ริมแม่น้ำ
หนูนึกว่าอยู่นึกว่าไม่ใช่ภาพจริงนึกว่าไม่ใช่ของจริง
สวยงามครับสวยงาม
สวยมากสวยมากวันนี้ออกตัวก่อนก็แล้วกันนะคะเสียงอาจจะไม่ค่อยเต็มร้อยเพราะว่าจริงๆไม่สบายมาสี่ห้าวันแล้วแล้วก็พยายามถึงแม่นยัง
ผู้ใดนี่
คอยบอกว่าให้นอนถ่าอยู่ทั้งรถ
นานผู้เบาทีนี้ว่าเบาอยู่นี่
มึงอย่าไปบอกพ่อมึงนะ
พวกกับเว้า
บ่เบาดอก
นะ ออกจากบ้านมาหลายมือแล้วไม่ผู้บ่าวอยู่สมุทรปราการเนี่ย
นั่นเราห้ามกันไว้บ่ฟัง
เจ้าฟังข่อยก้อนเท่าข่อยบอกให้เจ้านอนทาข่อยอยู่เทิงรถจักหน่อยข่อยสิลงไปอยู่มันเป็นยังไงมันอดบ่ได้ติฮะเออบ้านอยู่บ้านเดียวกันอีกต่างหาก
เออ
ตายละ
บังเอิญบังเอิญ
อ๋อเพิ่นสิบอกว่าเพิ่นอยู่บ้านเดียวกัน
บอ อยู่บ้านข้ามแม่ข่อยบ้านข่อยที่บ้านห้วยเตยก่อนทัดไปนั่นอีกสองกิโลนั่นบ้านข้ามแม่บ้านเล่า
อ้าว โอ
เออบ้านเรา
้
เออเอออายอายอายเจ้าของบ้าน
พี่น้องพี่น้องพี่น้องเอาแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจน้องนะเข้าใจไปยังไง
โอ้ พี่น้องข่อยคือสิเมาแต่เว้นแท้
ว่าอยู่แล้วที่
โอ้ยน้อง
ตี
เลยเนาะ
โอ้เพิ่นไปกินมาแต่ไสนี่เมาขึ้น
อ่า
ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจมากๆเลยนะคะวันนี้อาจจะต้องบอกก่อน
ครับผม
<laughs> หนูพยายามมากเลยวันนี้ก็ถ่ายรายการมาทั้งวันนะคะแต่ว่ามันบริสุทธิ์ของเพลงเด้
ไม่เป็นไร
นะช่วยหน่อยนะคะ
อ่าหน้าเวทีจะช่วยเราอย่างดี
เออ ได้เลยวันนี้มาพร้อมกับทีมงานอรดีแบนด์อาจารย์นักดนตรีด้านหลังเลยค่ะคุณครูกอ
ครับผม สวัสดีครับอีกรอบหนึ่งครับ
รายงานตัวกันไปแล้วแล้วก็น้องเวฟนภพลค่ะ
ครับผม
มือนี้ว่าไม่ยังมาฝากนอกจากข้อมูลความสื่อขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆกับแอนอรดีนะคะ
ส่งมอบสุดตัวเสียงเพลงกันต่อกับศิลปินนางเอกหมอลำสาวจากขอนแก่นแอนอรดีและสี่สาวสวยครับผมทีมงาน
สวยมาก
ให้ เฮ็ดหยังก็ได้ ให้เฮ็ดหยังก็ได้ หากพี่สายเบิดใจ ให้จับแค่ก็บอกเกีย โอ้ยจับเสือโคงเสือเหลืองจับงูเห่าน้องบ่ยาน
งูเห่าตีพัน
งูเห่า อนาคอนดาก็มาโลกขบยาน
โอ้
จับแม่งอดน้องบอกกลัว
เหยียบทิ่ม
พวนน่ะ ขั้นในเว่าหอดงูหอดหยัง
จะส่งดีๆตัว
จับพญานาคอยู่ทั้งหัวเขายังพอ
อันนี้เก้าหัวไปเลย
ละใส่ไปตายมัวมัว น้องมัวมัว น้องฮักพี่บ่มีขีด อันยืนอยู่ข้างนอกนี่คืออย่างใจ
ไหน
นั่นเอง
บัตรบี
โอ้ยมันสีเมื่อบ้านมันเล่นจอดมันเข้าเสียดอกกันกันเลย
เข้ามา บ่แม่นดอก พูนอยู่เด้งดึงผุนโอแม่น
โอ้ยสะพานสะพาน
ใส่ ไปปีละครั้ง ดอกดาวเดือนนางทำได้ ดอกดาวเดือน นางทำได้
ช่วงแรกแห่งบ้านกับผลงาน ก็ลองกับลำกับเราฝากพี่น้องในดาวที่ในช่วงนี้ครับ
คน เขาเลือว่าพี่คือยอดเสียนผู้หญิง เห็นเห็นเห็นใบหน้าสองอุราเห็นแล้วอยากดิ่งเขามองอายเป็นเสือสิงชอบมองชอบสิงชอบดิ่งชอบลวง คุยกัน หน้าจ้องตาหวานแทบใจหล่นสู่ สองสองสองเฮานะ แต่งงานกันปีนี้จังสวย รักจริงและจะไม่หึงไม่หวงถึงพี่จะควงผู้สาวมามากมายเชื่อใจเชื่อใจเถิดพี่น้องฮักคนนี้ตั้งหนึ่งมาสลา ขออยู่สองคนกับพี่ไม่ขออย่าดีเชื่อเถิดพี่ชาย จะให้นวดหลังบีบเอวน้องฮักพี่แล้วทำอะไรก็ได้ถ้าคุณพี่แต่งงานกับน้องถ้าคุณพี่แต่งงานกับน้องใส่เด็กคนคู่ของก็บนเลยพี่ชาย
ผ่อนไป
โอ้ยได้ชายคือหักอายผู้ชายหักแม่คือหักแม่คือนางของทองคือนักร้องชอบหักบ่ไหมคือนักร้องชอบหักบ่ไหมบ่สงสารใจนั่งบ่พี่มีแฟนเขาก็สาวคนก็ซาเสียวให้รอดยอมอายสิแลหักอายแล้วใส่บ่ขัดขึ้นใส่กำมันกลางคืนบอกพี่ใส่ใส่หรือสิให้นางลาเลียพี่ชายทุกทีทุกทีละเสือใจพี่ชาย หัง มากมายเชื่อพี่ชายไม่มีปัญหา อะไร ก็ได้ ใส่ไปตายนั่งบอกว่า ให้ปีนตัดใส่หน้าผากระโดดลงมาบนพื้นดินก็เอา ใส่ เขา ยังกับปูน้องก็จะเข้า ใส่ ทองคำเหลือเนื้อคำน้องก็ จะเข้า ให้ยืนเอาหัวโขกลงเสาทุกคำทุกเช้าพอรักพี่ ก็ยอม ระวังตัวด้วยจ้ะ โอ้ยอันนี้น้อคิดกับมองยามนอนกันหอมถนอมพี่ไว้ในบ้านกับพ่อยามเดือดร้อนน้องเกี่ยวคนเดียวให้พี่นอนบนพี่บอกเก่งใจเจ้ายามแต่ภาวะใส่เลยยังซอยเสด็จเด็กน้อยให้เขาเป็นนักไอนักน้องไว้ของมาผิดหวังหักน้องไว้ของมาผิดหวังเลือดสตั้งเงินทองกระดองว่าเอาซ้ำ กระดอง ว่าเอาซ้ำ ขอเสียงบ้านเอบีด้วยจ้า ขอบพระคุณหลายๆจ้า